รู้หรือไม่ เมื่อก่อนแค่ร้องเพลง Happy Birthday ก็สามารถเสียค่าลิขสิทธิ์กว่า 1,000 ดอลลาร์ได้เลยนะ บอกเลยว่าเรื่องราวของเพลง Happy Birthday เนี่ย ไม่ได้แฮปปี้เหมือนชื่อเลยค่ะ เริ่มจากเพลง Happy Birthday ถูกแต่งขึ้นโดยสองพี่น้องชาวอเมริกัน แพตตี้และมิลเดรดฮิล โดยเพลงนี้ถูกดัดแปลงมาจากเพลง Good Morning to All ที่ทั้งคู่แต่งขึ้นในปี 1893 ขณะที่ยังเป็นครูที่โรงเรียน Louisville Experimental Kindergarten School เพื่อใช้สอนเด็กๆร้องเพลงในตอนเช้า โดยเมื่อก่อนจะร้องว่า
Good morning to you, good morning to you, good morning dear children, good morning to all.
ก่อนที่ต่อมาเพลง Good Morning to You จะถูกนำไปใช้อย่างแพร่หลาย ในฐานะเพลงอวยพรวันเกิด และเปลี่ยนชื่อเป็น Happy Birthday to You ก็เรียกได้ว่าเป็นเพลงที่ฮอตจน The Guinness World Record ยกให้เป็นเพลงภาษาอังกฤษที่ร้องบ่อยที่สุดเลยทีเดียว แต่อย่างที่บอกว่าเรื่องราวของเพลง Happy Birthday ก็ไม่ได้แฮปปี้เสมอไป โดยในปี 1988 บริษัท Warner Chappell Music ได้ซื้อลิขสิทธิ์เพลง Happy Birthday to You จากบริษัท Clayton F. Summey Company ในราคา 25 ล้านเหรียญสหรัฐ และสามารถถือลิขสิทธิ์ถึงปี 2030 เลยทีเดียว ทำให้ในช่วงเวลานั้น หากหนังหรือรายการโทรทัศน์ไหนเปิดเพลง Happy Birthday to You จะต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์กว่า 1,000 ดอลลาร์ โดยเจนนิเฟอร์ เนลสัน นักทำหนังได้ออกมาเผยว่า เธอต้องจ่ายเงินกว่า 1,500 เหรียญสหรัฐ เพื่อที่จะใส่เพลงนี้ในสารคดีของเธอ และมีการคาดการณ์ว่า Warner Chappell Music ทำเงินจากค่าลิขสิทธิ์กว่า 2 ล้านดอลลาร์ต่อปี จากเพลง Happy Birthday to You เลยทีเดียว ถึงแม้ว่าระหว่างทางจะไม่ราบรื่นนัก แต่ว่าตอนจบของเพลง Happy Birthday to You ก็จบแบบ Happy Ending นะ เพราะว่าเมื่อจู่ๆในปี 2013 บริษัท Good Morning to You Production ก็ได้ยื่นฟ้อง Warner Chappell Music ข้อหาอ้างสิทธิ์เหนือเพลง Happy Birthday to You อย่างไม่ชอบธรรม และในปี 2015 ศาลทรัพย์สินทางปัญญาของสหรัฐ ก็ได้ตัดสินคดีความให้การถือสิทธิ์เพลง Happy Birthday to You ของ Warner Chappell Music นั้นเป็นโมฆะไป และในที่สุดเพลง Happy Birthday ก็กลับมาเป็นของสาธารณชนเป็นที่เรียบร้อย ไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้ว ขอร้องเพลง Happy Birthday ให้กับคนที่เกิดวันนี้กันเลยดีกว่า
Happy birthday to you, Happy birthday to you, Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อย่าไปอีกรอบ Happy birthday to you, Happy birthday to you, Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิดทุกคนที่เกิดในวันนี้ ขอให้เป็นวันเกิดที่ดีนะคะ สุดท้ายนี้ถ้ามีเรื่องไหนอยากรู้ คอมเมนต์มาบอก Sanook Wiki ไว้ได้เลยนะ